สวัสดีคุณผู้ชมครับผมหมูรุ่งนิรันดร์วันนี้เราอยู่กันที่รุ่งนิรันดร์กลการสำนักงานใหญ่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวรถนะฮะรถคันไหนสวย รถคันไหนดี เราก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ คันนี้เลยครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ คันนี้นะฮะ มาพร้อมกับทั้งไฟตัดมงตัดหมอกนะครับ ล้อ Maxwell ร่องลึกๆสะพานยางเนี่ยเหลือเต็มๆเลยนะครับนะฮะใครที่บอกว่าเอ๊ะซื้อรถมือสองเนี่ยยางเนี่ยจะเป็นยังไงใช้ได้อีกนานไหมนะครับผมบอกได้เลยคันนี้ใช้ได้ยันผมหงอกไปเลยจนแก่จนเฒ่าเหลือเหลือเฟือรุ่นนี้จะเป็นกระจกข้างโครเมียมที่จับประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับมาดูส่วนของภายนอกกันก่อนละกันเดี๋ยวผมพาชมภายนอกกันก่อนเอ่อไฟเบรกนะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยตรงฝาท้ายนะฮะแล้วก็ท่อไอเสียใครที่ชอบสไตล์แบบว่าซิ่งๆหน่อย racing โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวเนี่ยก็น่าจะชอบท่อไอเสียนะครับคันนี้แน่นอนเป็นรถกระบะเปิดแคปได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกระบะสมัยใหม่ทุกคันก็จะเป็นกระบะแคปที่เปิดแคปได้กันทั้งสิ้นแล้วแหละทั้งหมดเลยนะครับผมกระบะส่วนใหญ่ก็จะเปิดแคปได้หมดแล้วนะครับบางคนคิดว่าเอ๊ะครอบครัวสักสี่คนเนี้ยจะไปด้วยได้หรือไม่นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ไปได้นะครับเปิดแคปมาคุณลูกหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็นั่งข้างหลังได้กระบะหลังก็บรรทุกของไปนะครับแล้วเรียกได้ว่าสะดวกสบายครับเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวก็ได้หรือใช้ทำมาหากินก็ได้นะครับเรียกว่าเป็นรถที่ใช้ประโยชน์ได้ครบครันนั่นแหละครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของด้านหน้ากันบ้างดีกว่าระบบความปลอดภัยกันก่อนนะครับเรามีถุงลมนิรภัยสองจุดให้มาครบครันนะฮะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้มีระบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเวลาคุณจะสั่งการอะไรคุณก็กดได้สะดวกนะฮะเพิ่มลดเสียงเลือกโหมดต่างๆอุปกรณ์มาตรฐานแน่นอนครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับไม่ต่างกับรถมือหนึ่งเลยครับด้วยออปชันทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีการเสริมเติมแต่งยกเว้นแค่ล้อแม็กกับท่อแค่นั้นเองครับซึ่งมันก็ทำให้มันสวยขึ้นถูกไหมมันไม่ได้ทำให้มันแย่ลงนะครับเครื่องเสียงตรงนี้เป็นอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานนะครับโรงงานให้มาแบบไหนเราให้คุณต่อไปแบบนั้นนะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาห้าสปีดรถคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับ ห้าหมื่น เท่านั้นรถปี สองพันสิบเก้า วิ่งน้อยมากๆนะฮะทีนี้บางคนบอกว่าดูรถเนี่ยดูแต่เลขไมล์ได้ไหมผมถามคืนอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นรถไมล์สัก สองหมื่น แต่ชนหนักมาแล้วมาจอดคุณจะรู้ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ไหมครับว่ารถไมล์น้อยคือรถที่ดีดูรถดูแค่เลขไมล์ไม่ได้นะเพราะรถบางคันไมล์น้อยเพราะอะไรชนมาแล้วจอดหรือชนมาแล้วขับไม่ได้ส่งคืนให้ธนาคารนั่นแหละครับ ข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรดูคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่ารถที่ไม่โดนชนหนักมาจะเป็นยังไง อันดับแรกครับ มันจะมีเหมือนรอยอาร์คตรงนี้นะ มันจะต้องอยู่นะครับ แสดงว่ารถไม่เคยชนหน้า หรือพวกน็อตทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ตามที่นิ้วผมชี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย จะไม่ถูกไขนะครับ คุณเห็นรถคันนี้ไหมครับว่าตัวน็อตนั้นไม่ถูกประแจไขเข้าไป ข้างนี้เช่นกัน ตัวน็อตจะไม่มีรอยประแจไขนะครับ ถ้าเกิดว่ารถโดนชนมาแน่นอนครับ เขาจะต้องถอดชิ้นส่วนหน้านี้ไปทำสี น็อตพวกนี้จะถูกไขออกหมดเลยครับ เนี่ยน็อตพวกนี้ จะถูกไขออกหมดเลยนะ หนำซ้ำไม่พอ เมื่อชนหน้ามาเสร็จปุ๊บ ถ้าฝากระโปรงมันถูกชนมันถูกยู่เข้าไปแน่นอนคุณจะไปทำสีต้องต้องทำยังไงครับ ต้องถอดฝากระโปรงทำสี เพราะฉะนั้น น็อตตรงฝากระโปรงตรงนี้น็อตฝากระโปรงตรงนี้ก็ต้องถูกถอดไปทำสี แต่ว่าคันนี้ น็อตเดิมไม่ขยับเลยครับ ไม่มีสีถลอกจากการที่ประแจมาไปโดนนะครับแต่ผมไม่กล้องสูงไปชัดๆผมชี้ให้ดูเลย ใสๆสะอาดจะไม่มีรอยแบบขูดเลยนะครับ แน่นอนแหละรถคันนี้ไม่เคยโดนชนหน้าเรียกได้ว่าไม่มีมลทินใดๆทั้งสิ้น ความสะอาดของเครื่องยนต์นะครับ สะอาดมากนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีฮะเบรกของ เอ บี เอส นะครับตรงนี้เรียกว่าเบรก เอ บี เอส ให้ดูมุมกว้างๆ ดูความสะอาดของห้องเครื่องว่า เนี่ยแหละครับ รถไมล์น้อย แล้วก็ไม่ผ่านการชนหน้ามา ทีนี้ชนข้างคุณจะดูยังไงใช่ไหม จะเป็นยางขอบประตูนะครับยางขอบประตูตรงนี้ ถ้าเกิดว่ารถมีการทำสีมานะครับ รอยอาร์คที่เป็นจุดๆตรงนี้ มันจะหายไปอ่ารอยอาร์คพวกนี้มันจะหายไปเนาะ อันนี้คือส่วนของด้านข้าง แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนข้าง ด้านหลังที่ดูยังไงว่าโดนชนมาหรือไม่อ่าคุณเห็นตะเข็บตรงนี้ไหมฮะ ถ้าฝากระโปรงโดนชนท้ายเนี่ยตะเข็บตรงนี้อ่าตะเข็บตรงนี้ครับมันจะยุบลงไปเพราะว่า โดนถอดไปทำสีเนาะ น็อตตรงนี้จะมีการขยับไขออกครับฝากระโปรงแต่นี่ไม่มีเลยนะฮะเช่นเดียวกันดูที่น็อตตรงนี้ ถ้ามีการกระแทกหรืออะไรสักอย่างอ่ะ จะมีรอยซึ่งอันนี้ก็ไม่มีนะครับตามนั้นเลยอ่ะทีนี้เรามาสรุปกันให้ฟังแล้วกันนะครับ ข้อดีของ Mitsubishi คือเป็นรถที่ราคาถูกกว่ารถแบรนด์หลัก รถแบรนด์หลักอย่างเช่น Toyota Isuzu ถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ผมบอกได้เลยว่ามีถึง ห้าแสน แน่นอนรถมือสองนะ ห้าแสน ขึ้นนะครับ แต่คันนี้ยังอยู่ในหลัก สี่แสน กว่าๆเท่านั้นนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาเงินสดนะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะซื้อเป็นเงินผ่อน ผมบอกเลยคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ เก้า บาทเท่านั้น จบทุกอย่างนะครับ ไม่มีเพิ่มเริ่มต้นที่ เก้า บาท เอกสารไม่ยุ่งยากครับ ทำยังไงล่ะ ทุกคนพกสิ่งนี้อยู่แล้ว บัตรประชาชนนะครับ ถือบัตรประชาชนมาแค่หนึ่งใบถือมาหาเรานะครับ หรือคุณจะอยู่ที่ไหนที่ประเทศไทยเราก็สามารถทำเรื่องออนไลน์ได้ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปหาง่ายมากๆ เตรียมบัตรประชาชนไว้ก็พอ หน้าที่ของพวกเรามีแค่ช่วยให้คุณออกรถได้ เพราะฉะนั้นอย่าตีโพยตีพายอย่าคิดไปเองว่าออกไม่ได้นะครับ มาคุยกันหรือยัง และไม่ได้มีแค่คันนี้ มีอีกหลายคัน ถ้าคุณอยากได้พิมพ์สนใจในข้อความเลยนะครับ หรือทิ้งเบอร์โทรไว้ เดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ รุ่งนิรันดร์กลการทุกสาขาออกรถใช้เงินเริ่มต้น เก้า บาท ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งคันนี้ ออกรถเริ่มต้น เก้า บาทนะครับผมรถปี สิบเก้า ไม่ ห้าหมื่น ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนใดทั้งสิ้น ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองครับ วันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจนะ กดแชร์ออกไปให้ให้กับเพื่อนๆด้วย ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ รุ่งนิรันดร์กลการทุกสาขาใกล้บ้านคุณวันนี้ผมหมูรุ่งนิรันดร์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ